สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานระร้อย V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อย นะครับ ก็จะเป็นข่าว OKX นะ อ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็น OKX Pre-market นะ Future New นะ โหมดใหม่ ฟิวเจอร์ใหม่นะครับของ OKX นะ ก็ตัวนี้ก็เพิ่งโผล่มาเพิ่งเห็นไม่กี่วันนะ มันก็จะเป็นโหมด New โหมดใหม่อยู่เลยนะ ก็ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ Dot Dot หมานะ ที่เป็นเกมบน Telegram แล้วก็เหรียญ เหรียญหนูนะ ที่กำลังโด่งดังบน Telegram ก็เหรียญ Dot เนี่ย เหรียญ Dot ดี โอ จี เอส เนี่ยก็คือเพิ่งเข้า OKX เนี่ย ถ้าเข้า spot อ่ะกำลังเข้านะรู้สึกนะ แต่แค่ฟิวเจอร์ สอง เอ็กซ์ เนี่ยเข้ามาสักพักแล้วนะ หลังจากที่มีกระแสแล้วก็เหรียญตัวนี้ก็ เป็นฟิวเจอร์ตามมานะ เหรียญหมานี่ก็ เหรียญหมานี่ก็กำลังเข้า Binance อยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้นะ เอาไปดูกันนะ อ่า เหรียญหมานี่โหมดใหม่นะ นี่เข้ามาสองตัวเนี่ยนะครับ หน้าตาของโหมดเหรียญหมานะ นะ เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ มันโหมดนี้เนี่ยมันเหมือนเป็น ให้ให้สำหรับเหรียญมีนนะ เหมือนของ Binance ก็รู้สึกเคยมีนะ ผมจำไม่ได้เป็นฟีเจอร์ เอ่อ ที่ให้โหวตเหรียญเข้ามานี่คล้ายๆกันนะ อ่า ราคาตัวนี้ก็รู้สึกจะผันผวนอยู่เหมือนกันนะตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญเกมจาก Telegram คล้ายๆเหรียญ เอ็น โอ ที นะ ที่โด่งดังนะ อ่า เข้ามาในโหมดนี้มันก็จะมีความผันผวนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็ให้ดูเรื่องนี้นะ อ่า ที่เห็นตอนแรกเนี่ย ตอนช่วงช่วงแรกๆนะ ตัวนี้เนี่ยก็ มา มา ตอนมาก็พุ่งปี๊ดเลยนะ ช่วงเวลาตรงนี้ก็จะเป็นช่วงวันที่ อ่า นี่นะ สิบสี่นะ มาแบบเรื่อยๆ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  แล้วก็พุ่งทะยานแล้วก็รวบตุ๊บลงมานะ แล้วค่อยๆขึ้นมา แล้วก็ค่อยขึ้น บวกแรงมากตรงนี้นะ อ่า แล้วตรงนี้ก็ขึ้นมาถึงนี่ละ อ่า คล้ายๆกันนะ จริงๆโหมดใหม่รู้สึกจะอยู่ตรง ตรงนี้บอกไม่มั่นใจนะ ที่เหรียญที่ เหรียญใหม่จะเข้านะ อ่า เนี่ย เหรียญใหม่จะเข้านะนี่ อ่า อ่า นี่เวลาอีกสองวันนะ เหรียญ ดี จี เอส อาร์ ดี โอ จี เอส เนี่ย สปอร์ตจะเข้านะ แล้วอีกไม่นานก็คงตามมาเหรียญ เหรียญหนูนั่นเองนะ นะ ก็ถือว่าเป็นโหมดใหม่ นี่โหมดใหม่ Pre-market Future นะ ตอนนี้มีสองตัว นั่นเป็นเหรียญมีน น่าจะเป็นโหมดที่รองรับพวกเหรียญมีนโดยเฉพาะเลยนะ อ่า อย่างที่ Binance เคยมีนะ นี้ OKX ก็เพิ่งมีก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะ ก็จะประมาณนี้โหมดใหม่นะ ของบน OKX Future นะ ฟีเจอร์ใหม่นั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ เหมือนขุดคริปโตนะดิจิมิเนอร์คาร์มินิ่งโนทาเมียวันนี้รับ สิบ ยู เอส นะ ซื้อกำลังขุดได้เลยไปเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกไปเทรดคริปโตอันดับสองโลกนะ เกมกล้วยแลก ยู เอส ดี นะ โหลดโปรแกรมแล้วก็กดสมัครลิงก์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณาการดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย